mindset ของคุณมันต้องสูงกว่าเขาครับ ไม่ใช่เขาสูงกว่าฉันเขาเนี่ยโอ้ คุณพระดูหล่อดูดีดูเท่ดูสวยดูงามมีชื่อเสียงมีสังคมสวยกว่าเราหล่อกว่าเราต่างๆพวกนี้ครับ คุณจำไว้นะครับ ถ้าเขาเซนได้ว่าคุณเนี่ย ไปยกเขา แล้วเขารู้สึกว่าคุณปฏิบัติกับเขาเหมือนกับเราเป็นทาสเขาหรือเหมือนกับเราต้องวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาเขาจะยิ่งได้ใจและกักคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์ คำถามคือวันนี้ mindset ของคุณเป็นแบบไหนครับ mindset ของคุณนี่นะคุณลูกศรมันอยู่เลนบนครับและ mindset ของเขามันอยู่เลนล่างครับ คุณต้องมี mindset ว่าฉันเหนือกว่าเขา ไม่ใช่เขาเหนือกว่าฉันคุณต้องมี mindset ว่าเขาต้องเป็นคนง้อฉันไม่ใช่ฉันไปง้อเขาครับแต่ดูเหมือนวันนี้เนี่ย หลายๆคู่เนี่ยนะครับเราจะเป็นคนที่อยู่ด้านล่างมากกว่าครับและเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเหนือกว่าเราครับ คนบางคนเนี่ยกินไม่ได้ นอนไม่หลับครับ คนบางคนเนี่ยซึมเศร้าท้อเฟลเจ็บปวดใจทรมานใจที่เขาไม่ชัดเจนที่เขาหายไปที่เขาบล็อกไปต่างๆพวกนี้ คำถามคืออันนี้ mindset เราเหนือกว่าหรือเปล่าเปล่าครับ อันนี้ mindset ของเราคืออะไรครับ เรารู้สึกว่าเขามีค่ามากกว่าเรารู้สึกว่าเราสูญเสียเขาไปไม่ได้เรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวไม่เจอคนที่ดีกว่านี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวไม่เจอคนที่หล่อกว่านี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยกลัวไม่เจอคนที่สวยกว่านี้อีกแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยกลัวไม่เจอคนที่เด็กแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยกลัวรู้สึกว่าไม่เจอคนที่รวยแบบนี้อีกแล้วกลัวว่าเออไม่เจอคนที่อบอุ่นแบบนี้อีกแล้วครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณมี mindset ที่ไม่เคยมั่นคงกับคุณค่าของตัวเอง แต่ไปมั่นคงกับคุณค่าของอีกฝ่าย คุณเสร็จครับ ยังไงก็ตามแต่ครูคมชัวร์ว่าเขาไม่มีทางชัดเจนกับคุณและไม่มีทางเปิดตัวคุณครับ เพราะเขาเส้นได้ครับว่าคุณด้อยกว่าเขาครับเขาเส้นได้ครับว่าคุณง้อเขาครับเขาเส้นได้ครับว่าคุณขาดเขาไม่ได้ครับเขาเส้นได้ครับว่าคุณเนี่ย ยกให้เขาสูงกว่าเราครับ วันนี้มีหลายหลายเคสมากนะครับ inbox มาหลังบ้านโอ้โหนะครับหนูเนี่ยนะซึม hurt มากเลยค่ะตอนนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ระบายใหญ่มานะครับพิมพ์ระบายมาที่ไลน์แอดครับ แต่ผู้ความตอบกลับคำเดียวผลลัพธ์ที่ดีสุดที่ต้องการคืออะไรนะครับไม่ต้องมาระบายทั้งสิ้นไม่ต้องสาธยายว่าโอ้นะครับตีกันยังไงต่อยกันยังไงชกกันยังไงด่ากับแม่มันไหมตบกับแม่มันไหมตบกับพ่อมันไหมด่าพ่อมันไหมนะครับหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่ที่มันผ่านมาแล้วอะ เพราะครับยิ่งคุณเล่ามากเท่าไหร่นะครับ มันยิ่งบ่งบอกว่า mindset ของเรานี่เราแคร์เขามากเกินไปครับคุณให้ค่ากับสิ่งไหนมากเกินไปสิ่งนั้นจะเล่นตัวกับคุณครับ ให้ค่าคนอื่นมากกว่าให้ค่าตัวเอง ยังไงก็ตามแต่ คุณไม่มีทางมีค่าในสายตาของเขาครับ mindset มันต้องเหนือกว่าตั้งแต่แรกครับ จำไว้ครับ คนอยากได้ ของมีค่าอยากได้คนที่มีค่าคนอยากได้คนที่คนอื่นมันแย่งกันคนอยากได้คนที่คนอื่นเขาใฝ่ฝันและปรารถนาครับ เราอยากได้คนที่เอ้ยนะครับมันไม่มีใครเอาแล้วนะครับแล้วมันเฮ้ยนะครับ หน้าตาของมันอย่างกับผีดิบเปรี้ยวมะนาวเงี้ยนะครับ คนมันก็ รู้สึกว่ามันไม่บาย คนอยากได้ของที่มีค่าครับถ้าครูคมให้คุณเลือกครับนะครับวันนี้ระหว่างก้อนหินหนึ่งก้อนกับทองสิบบาทให้ฟรีๆคุณเลือกอันไหน เลือกทองนะครับวันนี้ครูคมให้คุณเลือกครับรถกระบะนะครับเก่าๆกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซีรีส์เจ็ดรุ่นใหม่เลยให้แบบฟรีๆเลือกอะไรครับเลือก บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ถ้าวันนี้ครูคมให้คุณเลือกครับมือถือยี่ห้ออันหนึ่งนะครับอันโนเกียนะครับผ่านมาตั้งแต่ยุคเก้าสิบนะครับ กับ อันเนี้ย iPhone ตัวใหม่เลย คุณจะเลือกอะไรครับให้แบบฟรีๆเลยเลือก iPhone ตัวใหม่ครับ เพราะอะไรครับเพราะโดยธรรมชาติมนุษย์อยากได้ของที่มีค่าวันนี้พอคุณไม่ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเองแต่คุณไปตระหนักถึงคุณค่าของเขาพอคุณไปโฟกัสที่คุณค่าของเขาคุณไม่มีเวลามานั่งโฟกัสคุณค่าของตัวเอง คุณจะใช้เวลาทั้งหมดในการเข้าไปส่องเอ๊ะเฟซบุ๊กของมันอะไรนะ TikTok ของมันอะไรนะเอ๊ะบัญชี account ของมันอะไรนะเอ้ย แย่จังเลยว่ามันปิดสาธารณะฉันส่องมันไม่ได้เฮ้ยรู้สึกท้ออีกแล้วนะครับฉันจะต้องไปหาเพื่อนของมันแล้วก็เข้าไปส่องดีกว่านะครับนู่นนี่นั่นต่างๆเขาไม่มีทางชัดเจนกับคุณครับ ถ้าคุณไม่โฟกัสที่คุณค่าของตัวเองแต่ว่าไปโฟกัสแต่คุณค่าของเขาครับจงจำไว้อย่างหนึ่งอย่ามองแมวจนกลายเป็นเสือ เขาก็ไม่ได้มีคุณค่ามากกว่าเราครับ เขาก็ไม่ได้มีคุณค่าดีเลิศไปกว่าเราครับ เราทุกคนคุณค่ามันเท่ากันครับมันมีผมเรามีผมมันมีหูเรามีหูมันมีตาเรามีตามันมีปากเรามีปากมันมีมือเรามีมือมันมีขาเรามีขามันมีหัวใจเรามีหัวใจมันมีไส้เราก็มีไส้ครับนะมันมีตับเราก็มีตับเรามีทุกอย่างเหมือนกันคุณค่าเท่ากัน ที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเพราะคุณค่าของเขาเขารู้สึกว่าเขาเหนือกว่าครับ และเราเองก็ดันไปรู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากกว่าครับ เขาไม่ได้มีอะไรวิเศษเลิศเลอไปกว่าเราครับคนเราคุณค่ามันเท่ากันครับคุณน่ะไปยกให้เขาเหนือกว่าเราเอง ความคิดของตัวเองครับ พอคุณไปมองแมวจนกลายเป็นเสือนะครับมันก็คือแมวเมี้ยวเมี้ยวนะครับแต่คุณกลายเป็นว่าคุณไม่รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เขาคือเสือนะครับโอ้เขาเขาเหนือกว่าฉันเขามีตัวเลือกมากกว่าฉันนะครับฉันคงจะเลือกใครไม่ได้อีกแล้วตอนนี้ฉันแก่แล้วฉันมีลูกติดแล้วหาร้อยแปดพันเหตุผลเพื่อมาด้อยค่าตัวเองครับ มีแต่ loser ครับที่ทำแบบนี้ครับ winner คนที่ชนะเขาไม่ได้คิดแบบนี้ครับ คำถามคือวันนี้คุณมองแมวจนกลายเป็นเสืออยู่หรือเปล่า
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพัน พันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ